ดีครับผมองศาแบทแมนวันนี้เรากลับมาที่เดิมอีกแล้วครับ Siam Kempinski ครับ เข้าเข้ามาแล้วนะครับแต่อย่างแรกอยู่ตรงนี้เลยครับ ที่นอนมีที่นอนให้องศาอีกแล้ว มีกันลื่นให้ด้วย ที่นอนมันลื่นนะครับ แล้วก็มีบาสบอกอะไรพร้อมนะครับ มีเตียง ไม่ใช่ His and Her ครับ มันมีแค่อันเดียวเออ แป๊บนึงนะ <laughs> ปวดปวดจริง อันนี้จริง เมื่อกี้องศาปัสสาวะเสร็จแล้วค่ะ ใครลองอ่ะ นี่นะคะผลไม้ผลจริงจริง <laughs> นี่นะคะเป็นโต๊ะนะคะ มีเอาไว้วาดเขียน เดี๋ยวมาดูในห้องนะคะ อ๋อ มันเปิดยังไง โอ้ยหนักเกิน นี่นะคะก็เป็นสระว่ายน้ำนะครับก็วันนี้จะเล่นกับน้องอลินด้วยนะครับ นี่ นี่นี่ มีสระว่ายน้ำ โอเคนะครับเดี๋ยว ไปในห้องต่อนะครับไป มีเตียงนอน เลยนะครับ อันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรบ้าง เฮ้ยครั้งที่แล้วไม่มีนะเฮ้ย อะไรอ่ะ พวกแกะ เป็น เป็นพวกกาแฟ อันนี้เป็นอ๋อเป็นถ้วย ใช่ไหม ภาษาพูดถูกไหม อ๋อแล้วเครื่องทำกาแฟแล้วมันไม่มีกาแฟให้ ไม่มีเลย มีเหรอ บอส ข้างบนเปิดไม่ได้เอา ตรงนี้แล้วกันอ๋อนี่เขากาแฟครับ โอ้ยใจเย็นมันลื่น เสียว โอเคปิดดีกว่านะครับมันไหลมันไหลแล้วคือมีแก้วด้วย ตู้ตู้เย็น อันนี้ฟรีหมด เลยนะครับ โอเคนะครับก็ส่วนตรงนี้ก็มีแค่นี้ โอเค นี่นะครับมีแมสมีอะไรให้ครบถ้วนนะครับอันนี้สบู่ เจลแอลกอฮอล์องศาไปพักผ่อนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวองศาจะไปทำอะไรต่อ คอยติดตามดูต่อได้เลยนะครับ เสียปั๊บ แขกรับเชิญของเรามาถึงแล้วนะครับ ไม่ต้องสวัสดีค่ะ เขินวันเกิดตัวเอง
แซวหลาน
อร่อยมากครับ
กันไม่ได้ เพื่อนอลินมาแล้ว
นี่อลิน พูดหน่อยรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ แบบโน้ตบุ๊กอะไรของขวัญอะไร
สนุกมาก มีความสุขด้วย